วันนี้นะครับจะเป็นการมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับจากผู้ที่เป็นทั้งผู้ให้ผู้รับนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีผลสำคัญในการที่จะปลูกถ่ายดวงตานะครับให้กับผู้ที่รอรับบริจาควันนี้ก็จึงเป็นการเสวนาในหัวข้อพลังแห่งการให้สู่ตาสดใสของผู้รับในการแถลงข่าวโครงการบุญญาจักษุในวันนี้นะครับผมสุภวัฒน์วรมาลีขออนุญาตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ลำดับแรกนะครับอยากจะมาชวนคุยกันก่อนนะครับกับผู้ที่มีประสบการณ์นะครับในการได้รับการปลูกถ่ายนะครับก็คือน้องณภัทรเมธีพินิจนะครับหรือว่าน้องเยลลี่สวัสดีครับ น้องเยลลี่ครับเดี๋ยวอยากจะให้เล่าประสบการณ์ก่อนเพราะทราบว่า น้องณภัทรเนี่ยหรือน้องเยลลี่เนี่ยได้รับการปลูกถ่ายตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะครับ2ครั้งด้วยกันด้วยเล่าก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรครับ
ก็ครั้งแรกนะคะที่กระจกตาเป็นกระจกตาทะลุค่ะกระจกตาแตกก็คือสาเหตุจากที่หมอหลายๆท่านบอกมาก็คือตอนเด็กเคยผ่าตัดตากุ้งยิงแล้วคุณหมอโรงพยาบาลแห่งหนึ่งทำเปลือกตาเป็นแผลตั้งแต่2ขวบ เราก็เลยหลับตาไม่สนิทเป็นเวลานานกว่า10ปีอะค่ะพอเราคันตาใช่ไหมแล้วก็ขยี้ตาปกติแล้วมันก็แบบมันจะมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรจึกในตาค่ะแล้วมันก็จะวันเช้าวันถัดมาก็เกิดอาการบวมแดงพอวันถัดมาต่อมาอีกก็คือวันที่2ใช่ไหมคะก็จะมีอาการลืมตาไม่ขึ้นแล้วก็จะปวดแล้วก็เหมือนมีน้ำตาไหลตลอดเวลาค่ะก็ตอนนั้นทำการเปลี่ยนกระจกตาแบบฉุกเฉินใช่ไหมคะก็ประสิทธิภาพในการมองเห็นมันไม่ได้ปกติ 100% นะคะจะมองเห็นอยู่ที่ประมาณ 20-30% เท่านั้นเพราะว่ามันจะเป็นแค่กระจกตาที่แปะ แบบใช้เขาเรียกว่าไงใช้แทนเอาไว้ก่อนกระจกตา
ครับ ครับ ครับ
ก่อนที่จะได้กระจกตาดีอะค่ะ
ครับผมขออนุญาตให้เป็นคุณหมอเหมียวอธิบายก่อนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะคุณท่านผู้เกียรติจะได้เข้าใจว่าการเปลี่ยนแบบฉุกเฉินนั้นนะมันเป็นอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไรคุณหมอเหมียวเชิญครับ
ค่ะก็อย่างที่ฟังน้องเล่ามาแล้วว่ากระจกตามันมีรอยทะลุอะค่ะถ้าเกิดว่าเราจินตนาการลูกตาเราอะค่ะเป็นเหมือนลูกโป่งหรือว่าลูกบอลหนึ่งลูกถ้าสมมติว่ามีรอยทะลุแล้วอะค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะแฟบมันจะเหี่ยวดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องได้กระจกตามาที่จะมาปะรูนั้นแล้วก็คงรูปของลูกตาเอาไว้ให้มันเป็นรูปกลมๆคราวนี้เนี่ยที่บอกว่าฉุกเฉินเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรารอกระจกตาประมาณ 3-5 ปีถ้าเกิดว่าเรารอกระจกตาที่มีคุณภาพดี 3-5 ปีลูกบอลลูกนี้มันจะไม่คงความกลมไว้อะค่ะดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องใช้กระจกตาหรือว่าเป็นเนื้อเยื่อตาขาวเอามาปะไว้ก่อนเพื่อให้เกิดความแข็งแรงแต่เนื้อเยื่อนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อที่ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีมากนักหมายความว่ามันจะมีความขุ่นปะแล้วจะไม่ใส ปะแล้วจะมองไม่เห็นแต่อย่างน้อยได้ความแข็งแรงของลูกตาไว้
ปรับตัวนานไหมครับกว่าจะรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของเราได้
ยอมรับว่านานมากค่ะเพิ่งปรับตัวได้เมื่อตอนเข้าปีหนึ่งมหาลัยเพราะว่าเราเริ่มโตแล้ว แต่ว่าคือเหมือนตอนนั้นเราจะเหมือนค่อนข้างเกือบเป็นซึมเศร้าเพราะว่าเราไม่เข้าใจโรคที่เราเป็นอยู่เหมือนเราไม่เหมือนคนอื่นเขาอะค่ะเราต้องหาหมอตลอดเราต้องไปหยอดตาตลอดเราแบบทำอะไรไม่ค่อยได้เลยหรือยาบางตัวค่ะต้องเป็นยาที่แช่ตู้เย็น
ครับ ครับ อืม
บางทีมันก็มีความลำบากในการที่จะออกไปข้างนอกค่ะเราก็จะเลือกที่จะไม่ไปไหนเลยก็จะอยู่แต่บ้าน
ครับจากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันรอที่เราจะได้ดวงตานะครับกระจกตาใหม่นะครับใช้เวลารอนานไหมครับ
ได้ผ่าตัดรอบที่2ช่วงเข้าปีหนึ่ง
ครับระหว่างรอเรามีการรู้มีได้รับการแจ้งต่อเนื่องไหมครับว่าใกล้แล้วนะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยครับเรารอคอยด้วยความหวังอย่างไร
มีค่ะก็คือเขาจะโทรมาทางคุณพ่อคุณพ่อก็จะบอกตลอดว่าเนี่ยเขาโทรมาตั้งแต่ช่วงตอนที่อยู่ประมาณม5ม6ก็จะโทรมาตลอดเรื่อยๆแล้วก็เหมือน
ครับ
อาจจะขาดหายไปอะไรอย่างงี้บ้างนิดหน่อยอาจจะต้องใช้ระยะเวลา
ครับก็คือรอนะครับ
ใช่ค่ะรอ
ตรงนี้ผมอยากให้คุณหมอได้เสริมตรงนี้นะครับว่าการรอดวงตานั้นนะมันก็มีระยะเวลาแล้วก็รอความเหมาะสมด้วยคุณหมอช่วยเสริมตรงนี้ได้ไหมครับ
แต่ว่าข้อดีของกระจกตาคือกระจกตาไม่มีเส้นเลือด ดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้อง match แบบ match group เลือด match RS ว่าแบบผู้ให้กับผู้รับจะต้องมา match กัน แต่ว่าสิ่งที่เรา prefer ค่ะที่อยากจะ match คือ match อายุค่ะ คือสมมติว่าน้องเขาอายุ 14 เราคงไม่อยากจะเอาดวงตาของคนอายุ 80 มาให้กับน้องอายุ 14 เพราะเรารู้ว่าตาของคนอายุ 80 มันก็จะมีคุณภาพในระดับหนึ่ง ก็คงจะไม่อยู่ดีไปจนถึงน้องเขาถึงโต เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีปัจจัยอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนไข้อายุประมาณเท่าไหร่ เราก็อยากจะ prefer ไว้ว่าจะแบบให้ age มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นข้อบังคับนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ทำให้เกิดขึ้น
ครับขอบคุณครับพอวันที่เรารู้แล้วว่าเราจะได้เปลี่ยน ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกยังไงยังจำได้อยู่ไหมครับ
กลัวแต่ก็ดีใจที่ว่าแบบเราจะได้ผ่าตัดมันก็คงจะดีกว่าเดิมอะค่ะ
ครับ ก็รอมา5ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ถามไปอีกภาพอีกตัดมาอีกภาพหนึ่งนะครับหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วจำได้ไหมวันนั้นลืมตาขึ้นมาครั้งแรกเห็นใครหรือว่าเห็นอะไรจำได้ไหม
คือวันแรกที่ผ่าคุณหมอเขาจะปิดตาสนิทไว้ก่อนแล้วก็วันถัดมาเขาถึงค่อยมาเปิดอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ครับ
เปิดสำลีข้างในออกแล้วว่าครอบที่เป็นที่ครอบตาที่เป็นรูๆอะค่ะ
อืม ครับ
เราก็มองออกไปเราก็ปิดตาขวาเนาะด้วยความที่แบบอยากรู้แล้วก็มองออกไปว่ามันแบบ มันชัดมากมันอธิบายไม่ถูกค่ะเหมือนกระจกเวลาอาบน้ำที่เป็นน้ำร้อนแล้วกระจกมันเป็นฝ้าแล้วเราเช็ดฝ้านั้นออกมันใสแบบนั้นเลยอะค่ะ
อืม
อันนั้นคือความรู้สึกแรกคือสิ่งที่มองเห็นก็คือคุณหมอเนี่ยนะคะแล้วก็ ที่อ่านตัวเลขเวลาเราตรวจดวงตาค่ะว่าเราแบบเรามองเห็นตัวเลขที่เราอ่านไม่ได้มาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถ้ามีโอกาสได้พูดกับ ญาติผู้ที่มอบดวงตาหรือว่ากระจกตาให้เรานะครับอยากจะพูดอะไรกับเขาครับ
นึกถึงเขาตลอดนะคะว่าแบบขอบคุณที่เขาทำให้เราได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตเหมือนเด็กวัยรุ่นคนอื่นทั่วไปได้ทำกิจกรรมได้ ออกไปเจอคนได้กล้าไปเจอคนหรือว่าเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งอะค่ะรู้สึกขอบคุณเขาแบบมากๆจริงๆ
เอาละครับเดี๋ยวไปฟังกับผู้ที่เป็นผู้มอบโอกาสนะครับให้กับ ครอบครัวดีกว่านะเป็นครอบครัวของผู้มอบโอกาสนะครับให้กับผู้ที่ต้องการกระจกตานะครับในการปลูกถ่ายและกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่กับคุณกันธนัทไวยชายนะครับ
ปกติจะเป็นคนที่บริจาคเลือดทุกๆ3เดือน
ครับ
แล้วเวลาไปไหนก็จะไปกับคุณแม่ เวลาพอดีวันนั้นมาบริจาคเลือด แล้วตัวเราเองเนี่ยบริจาคอวัยวะบริจาคร่างกายไว้แล้ว
ครับ
คุณแม่ก็เลยถามว่าถ้าอย่างเงี้ยเขาทำด้วยได้ไหมก็เลยบอกทำได้ก็พาเขาไปอะค่ะจนคุณแม่เสีย
ครับ
ก็มีทางสภากาชาดติดต่อมา ว่า อันเนี้ย ทางผู้ป่วยอะบริจาคอวัยวะไว้ตอนนี้คือจะบริจาคดวงตาเนี่ยทางคนไข้ญาติติดขัดอะไรไหม
ครับ
เราก็ตอบแบบไม่ต้องคิดอะค่ะก็บอกว่าไม่ได้ติดอะไรเพราะว่าแม่เขาตั้งใจอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะคือเรื่องนี้เราทราบกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นความตั้งใจของเราทุกคน
ครับ
เพราะฉะนั้นพอหมอถาม ไม่ต้องคิดเลยก็คือตัดสินใจได้เลยว่าให้อะไรที่ให้ได้ให้หมดเลยค่ะ
ครับ คนรอบข้างของเราในครอบครัวเคยมีใครที่เป็นผู้มอบหรือเป็นผู้บริจาคอวัยวะมาก่อนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีประสบการณ์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีหลายๆคนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดนะครับว่าการที่มาผ่าตัดดวงตาออกไปนะครับจากผู้ที่บริจาคนั้นน่ะเรากลัวไหมว่าคุณแม่เราสวยๆแล้วจะแบบว่าผ่าออกไปแล้วจะหน้าตาไม่เหมือนเดิมตอนที่เราไปประกอบพิธีทางศาสนา
ไม่เลยค่ะเพราะว่า
กลัวก่อนไหมคิดก่อนไหมหรือว่าไม่คิดเลย
ไม่กลัวเลยค่ะเพราะว่าวันหนึ่งที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ครับ
ร่างกายมันไม่ใช่ของเราแล้วอะค่ะ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ที่เอาไปทำประโยชน์ให้คนอื่นๆที่เขาจะดำเนินชีวิตต่อได้เนี่ย ต่อให้วันนี้เราไม่สวยก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเราเนี่ยเป็นคนแต่งหน้าให้แม่เอง เพราะฉะนั้น ตอนที่เข้าไปแต่งหน้าเนี่ยสภาพของแม่เนี่ย ไม่ได้แตกต่างกับ ทั่วๆไปเลยคือเหมือนคนนอนหลับ ถ้าคิดว่าจะมีรอยเย็บรอยอะไรไม่มีเลยนะคะที่ดวงตาเนี่ยปิดสนิท ไม่มีรอยเย็บไม่เห็นเลยว่าอะไรก็เหมือนคนหลับปกติเลยค่ะ
คุณหมอเล่าหน่อยครับกระบวนการขั้นตอนนะครับในการที่เวลาสำคัญไหมนะครับทุกคนจะได้รับทราบไปพร้อมกันนะครับว่าณวันที่รู้แล้วนะครับเวลาในการกระบวนการในการจัดเก็บนะครับรวมถึงว่านำไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดวงตาที่ได้เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าที่หลายท่านคิดนะครับว่าจริงๆแล้วนำไปมอบให้กับได้กี่ท่านเชิญคุณหมอต่อเลยครับ
ค่ะจริงๆก่อนจะถึงขั้นตอนการจัดเก็บเนี่ยทางโรงพยาบาลมีขั้นตอนมากมายกว่าจะไปถึงจุดนั้น เริ่มต้นตั้งแต่การคัดกรองค่ะเพราะว่าเหมือนเราเป็นตรงคนตรงกลางระหว่างคนให้กับคนรับนั้นเราก็ต้องมีการคัดกรองก่อนว่าผู้ที่จะบริจาคดวงตาเนี่ยมีข้อห้ามในการบริจาคดวงตาหรือเปล่า ซึ่งเราไม่อยากจะถ่ายทอดโรคนี้ไปยังผู้รับ เช่น HIV ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบ BC และอื่นๆเราก็ต้องมีการคัดกรองก่อนแล้วก็ดูตาก่อนว่าตาเนี่ยไม่มีข้อห้ามเช่นตาไม่มีติดเชื้อตาไม่มีโรคมะเร็งตาไม่มีโรคต่างๆที่จะเป็นผู้บริจาคดวงตาเจาะเลือดตรวจด้วยค่ะว่าแบบเลือดทุกอย่างผ่านแล้วถึงมาขั้นตอนของการเก็บดวงตาการเก็บดวงตาของประเทศไทยจะเป็นการเก็บทั้งลูกตา
อืม
คือทั้งตาดำและตาขาวเวลาที่เก็บดวงตาไม่จำเป็นต้องเข้าห้องผ่าตัดนะคะอยู่ที่เตียงของผู้ป่วยที่เสียชีวิตก็ได้หรือว่าที่บ้านก็ได้คราวนี้เมื่อเราเก็บดวงตาไปแล้วเนี่ยค่ะดวงตาเนี่ยอีกคีย์หนึ่งที่สำคัญก็คือเวลาเราเก็บดวงตาเราต้องเก็บภายใน6ชั่วโมงค่ะ6ชั่วโมงหลังเสียชีวิตเพราะฉะนั้นมันจะเป็น golden period มากเลยค่ะซึ่งแบบว่าพอเขาเสียชีวิตญาติกำลังเสียใจแต่เรามีเวลาแค่6ชั่วโมงเท่านั้นเองอาจจะ maximum เต็มที่12ชั่วโมงแต่ว่าประเทศไทยเมืองร้อนค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็น6ชั่วโมงที่จะต้องเก็บดวงตาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น period ที่สำคัญมากพอเก็บดวงตาไปแล้วต้องเอาดวงตาไปตรวจคุณภาพต้องไปตัดแยกแล้วก็ต้องไปตรวจทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะได้แจกจ่ายไปยังโรงพยาบาลที่ทำการผ่าตัดกระจกตา
ครับ
คราวนี้ก็มักจะมีคำถามว่ากระจกตาเราจะได้ยินนะใช่ไหมคะว่าแบบเราบริจาคตาตา2ดวงตา1ดวงช่วยคนมากกว่า1คนอันนี้จริงค่ะเพราะว่ากระจกตาเนี่ยถ้าเราช่วยได้1คนอันนี้ได้แต่ช่วยได้มากกว่า1คนก็ได้นะคะเพราะว่าปัจจุบันเราสามารถตัดแยกกระจกตาแยกเป็นชั้นหน้าให้คนที่1 แยกเป็นชั้นหลังให้คนที่2 เพราะฉะนั้น1ดวงได้2แล้วค่ะ
อืม อืม อืม
เนื้อเยื่อขอบกระจกตาจะมีสเต็มเซลล์ค่ะสเต็มเซลล์สามารถเอาไปเพาะแล้วก็ไปปลูกถ่ายให้กับคนที่มีภาวะพร่องสเต็มเซลล์ได้3แล้วนะคะแล้วก็ตัวกระตาขาวค่ะตาขาวมันไม่ใสก็จริงแต่ว่ามันมีความแข็งแรงเหมือนของน้องเขาค่ะตอนแรกเนี่ยที่เขาได้รับการปะเนี่ยปะด้วยตาขาว
อืม
ก็คือเอาตาขาวเนี่ยตัดแล้วก็ไปปะให้กับคนไข้ที่แบบต้องการความแข็งแรงแต่ยังไม่ได้กระจกตาก็ได้4แล้วค่ะแต่จริงๆตาขาวเนี่ยเราแบ่งให้ได้หลายคนมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันอาจจะไม่มีแม็กซิมัมบอกได้ว่าแบบได้กี่ดวงเราก็มี2ตาเพราะฉะนั้นมันจะได้
ครับ
เยอะมากหมายความว่าคนที่บริจาค1คนให้2ดวงช่วยคนได้มากมายค่ะ
ขอบพระคุณคุณหมอครับรู้มาก่อนไหมครับว่าดวงตาของคุณแม่เราอะมันช่วยคนได้มากขนาดนี้
ไม่ทราบเลยค่ะ คือถ้าถามว่าปกติคนทั่วๆไปก็อาจจะเข้าใจเหมือนกันว่า
หนึ่งดวงหนึ่งคน
เราหนึ่งดวงใช่ค่ะหนึ่งคนอะไรเงี้ยไม่เคยทราบ
ครับ แล้วพอฟังแบบนี้เรารู้สึกว่าโอ้โฮมันยิ่งความรู้สึกเป็นยังไงครับ
จน รู้สึกอิ่มเอมค่ะอิ่มเอมตั้งแต่ตอนที่น้องบอกแล้วว่าน้องมีชีวิตยังไงมันรู้สึกดีตรงที่ มันได้ช่วยให้ทุกคนได้เปิดโลกอะค่ะ
ครับ
แล้วน้องก็มีชีวิตที่ดี จากการบริจาคซึ่ง เชื่อว่าคนที่บริจาคที่อยู่บนฟ้าเนี่ยเขามองลงมาเขาก็ต้องมีความสุขอะค่ะที่ได้เห็นว่าสิ่งที่เขาได้ให้เป็นยังไง
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะคือ ตอนที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ย ฐานะทางสังคมหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่จะบริจาคเป็นเงินเป็นทรัพย์สินอันนี้แล้วแต่เลยคือทุกคนตามกำลังศรัทธาแต่สำหรับบางคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์แต่อยากจะเป็นผู้ให้อะค่ะ เราไม่ได้ใช้ร่างกายนี้แล้วเมื่อวันหนึ่งที่เราหมดลมหายใจ ร่างกายเนี้ยจะสามารถทำประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนคิดว่าการไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ เป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นๆนะคะ มันเป็นบุญที่สูงที่สุดค่ะ
ให้คุณหมอได้ขยายความเพิ่มเติมผู้ป่วยแบบไหนครับถึงจะต้องการการปลูกถ่ายกระจกตาเพราะคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกถ่ายอวัยวะใช่ไหมครับผู้แบบไหนครับ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าแบ่งคร่าวๆแบบง่ายๆก็จะมีอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่กระจกตาขุ่น ปกติกระจกตาเราต้องใสใช่ไหมคะถ้าเกิดกระจกตาขุ่นไม่ว่าจะเป็นขุ่นตั้งแต่เกิดมาแล้วขุ่นเลยหลายๆคนเด็กเกิดมาปุ๊บตาขุ่นเลยนะคะก็คือไม่เคยได้มองเห็นมาตั้งแต่เกิดหรือว่าบางคนอาจจะขุ่นหลังจากที่เราโตแล้วอย่างเช่น ไปติดเชื้อมามีอุบัติเหตุมีแผลเป็นมาหรือว่ากระจกตาเสื่อมเมื่ออายุมากขึ้นอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่คนไข้จะต้องการการปลูกถ่ายกระจกตากลุ่มที่2คือกระจกตาใสค่ะเห็นเหมือนใสๆแต่ว่าลักษณะรูปร่างของกระจกตาไม่สวยทำให้แสงที่เข้ามาในกระจกตามันหักเหไม่สวยดังนั้นก็เลยจะต้องเปลี่ยนกระจกตาก็จะมีอยู่2กลุ่มหลักๆแต่ว่าในประเทศไทยเราค่ะประเทศไทยเราเนี่ยอัตราการเปลี่ยนกระจกตานะคะส่วนใหญ่เกิดจากการติดเชื้อกระจกตาค่ะ ซึ่งไม่เหมือนกับต่างประเทศนะคะต่างประเทศเนี่ยสาเหตุการเปลี่ยนกระจกตาหลักๆเนี่ยเกิดจากกระจกตาเสื่อมเมื่ออายุมากขึ้นหรือว่าพันธุกรรมคนไทยเวลาที่ทำเกษตรทำอุตสาหกรรมหรือแม้กระทั่งแบบออกไปสวนไปตัดหญ้าอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ใส่แว่น
อืม
ดังนั้นก็จะมีอุบัติเหตุในส่วนนี้เยอะแล้วก็เป็นกลุ่มคนไข้ใหญ่เลยที่รอคอยกระจกตาซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ถามคุณหมอไว้เหมือนกันว่าปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าคนต้องการเปลี่ยนถ่ายกระจกตานะครับหลายๆคนอาจจะมองไม่เห็นเลยทั้งสองข้าง ทุกวันนี้เราเปลี่ยนทั้งสองข้างหรือว่าเปลี่ยนแค่ข้างเดียวครับคุณหมอ
คือคนไข้บางคนเสียข้างเดียวค่ะก็จะปลูกถ่ายข้างเดียวคนไข้บางคนเสียสองข้างเรามักจะปลูกถ่ายหนึ่งข้างก่อน
อืม
ไม่ได้ทำสองข้างพร้อมกันเนื่องจากว่าคนที่เสียสองข้างมีมากมายเพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยทำหนึ่งข้างให้คนนี้ทำหนึ่งข้างให้คนนี้ทำหนึ่งข้างให้คนนี้เสร็จแล้วก็ค่อยมาทำข้างที่สองให้กับคนแรกคนที่สองคนที่สาม
ครับ
จะเป็นแบบนั้นค่ะเพียงแต่ว่าระยะเวลาที่เขาจะได้จากตาที่สองไปเป็นตาที่สองตาจากตาแรกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีจำนวนดวงตาเยอะมากน้อยแค่ไหน
ครับขอให้หมอแชร์ความประทับใจหน่อยว่ามีเคสอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าดูแลกันจนเป็นแบบนี้นะครับคุณหมอเล่าหน่อยครับ
จริงๆมีเยอะมากเลยนะคะอย่างขออนุญาตเล่าสักสองเรื่องก็ได้ค่ะ
ครับ
คืออันแรกเนี่ยเรื่องแรกเนี่ยเป็นคนไข้เป็นคุณป้าอายุมากแล้วค่ะแล้วก็มองไม่เห็นสองข้างมาจากทางใต้ได้รับการผ่าตัดตาไปแล้วสองข้าง คนไข้เนี่ยจริงๆหมอบอกว่าไม่ต้องมาหาหมอก็ได้หมอสามารถเขียนใบส่งตัวแล้วไปตรวจที่แถวบ้านก็ได้เพราะว่าการมาแต่ละครั้งช่างยากลำบาก แล้วก็คนไข้มาแต่ละครั้งก็ยังยืนยันว่าขอมาที่นี่เพราะว่ารู้สึก ผูกพัน กับคุณหมอที่ทำผ่าตัดให้แล้วก็แบบรู้สึกแบบ ตื้นตันว่าแบบโรงพยาบาลราชวิถีผ่าตัดให้ ทุกครั้งที่มาเนี่ยก็จะมีของมาเป็นฉลอมมาแล้วก็เป็นลังมา ทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้งก่อนที่จะไปตรวจเสร็จคุณป้าก็จะต้องแบบ ขอกอดทีหนึ่งจริงๆหมอเป็นแค่ส่วนเดียวค่ะเป็นแค่เหมือนกับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ให้เขาแต่ว่าหมอจะทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีดวงตามาตั้งแต่ต้นทางค่ะ จริงๆเราเป็นแค่ส่วนเดียวซึ่งเราก็บอกคนไข้ตลอดว่าจริงๆหมอไม่ได้ช่วยอะไรมากคือจริงๆแล้วเขาก็ขอบคุณนะคะเขาบอกเขาขอบคุณมากจริงเขาอยากรู้ด้วยซ้ำว่าใครที่เป็นคนให้ดวงตาเขาทำให้เขามองเห็นทั้งสองข้างแบบนี้ อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง เรื่องที่สอง <laughs> เรื่องที่สองค่ะอันนี้เนี่ยเป็นแบบคุณป้าเหมือนกันส่วนใหญ่เหตุการณ์มักเกิดจากคนสูงอายุเนื่องจากว่ารอกระจกตานาน ก็ วันนั้นผ่าตัดแล้วก็เปิดตาคนไข้ก็นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะก็พอเปิดตาปุ๊บ คนไข้ก็แบบโอ้ดีใจมองเห็นเพราะอีกข้างหนึ่งมองไม่เห็นสองข้างมานานมากแล้วแล้วก็ได้เปลี่ยนกระจกตาหนึ่งข้าง พอเห็นปุ๊บก็คุยกับหมอเสร็จ คุณป้าประมาณ80กว่าแล้วอะค่ะก็หันไปข้างๆแล้วก็เจอเด็กผู้ชายคนนะคะคนเจอเด็กผู้ชายหนึ่งคนแล้วก็ถามว่า หนูเป็นใครอะ เด็กคนนั้นก็บอกว่า ก็หลานไงเขาก็บอกว่าอ้าวเหรอโอ๊ยไม่เคยเห็นมาก่อนคือตั้งแต่จนหลานโตไม่เคยเห็นมาก่อนก็แบบกอดกันตรงหน้าที่หมอตรวจนี่แหละเขาก็แบบกอดกันแบบดีใจว่าแบบอย่างน้อยแบบได้เห็นแล้วก่อนเขาจะตายเพราะว่าแบบเขาอายุเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่จริงๆมันมีอีกส่วนนะคะคือทุกครั้งที่มีคนได้รับมันต้องมีคนที่ให้ คือราชวิถีเนี่ยทำเรื่องของการบริจาคดวงตาด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นคนที่ให้ด้วย
ครับ
ว่าคนที่ให้มันเป็นครอบครัวที่เขาสูญเสียหลายๆคนอาจจะคิดว่าพอเขาสูญเสียแล้วยังจะไปขอเขาอีก
อืม
แต่จริงๆแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าคนไข้ที่เขาอย่างเช่นคนไข้ที่อยู่ใน วอร์ดประคับประคองที่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องเสียค่ะ เขาอยากให้นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นการให้ที่แบบยิ่งใหญ่แล้วเขาก็มีความ
ครับ
ตื้นตันใจที่อย่างน้อยก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาได้มอบอะไรบางอย่าง ให้คนอื่นแล้วเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยเราคิดแทนคนไข้ว่าคนไข้กลุ่มนี้อย่าไปเอาอะไรกับเขาเขาจะเสียชีวิตแล้วจริงๆอาจจะไม่ใช่
ครับ
จริงๆเขาอยากเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแบบตัดโอกาสในส่วนนั้นแล้วเราก็ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างสองฝั่ง
จัด ครับ ครับ
ระหว่างผู้ให้กับผู้รับได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเผื่อว่านะคะทุกท่านในที่นี้ถ้าสมมติว่าเรามีญาติที่กำลังจะเสียชีวิตมีเจ้าหน้าที่มีคุณหมอพยาบาลไปให้ข้อมูลไปสอบถามอย่าเพิ่งไปว่าเขานะคะเพราะว่าเขาทำหน้าที่เหมือนกับเป็นทางเชื่อมระหว่างแบบสองฝ่ายให้มาเจอกันอย่างที่บอกว่ามันมี golden period 6 ชั่วโมงค่ะการให้ข้อมูลใน6ชั่วโมงนั้นยากมาก แต่ถ้าเป็นแบบกรณีนี้คือแบบรู้มาก่อนล่วงหน้ามานานแล้วการตัดสินใจมันจะง่ายมากเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความสำคัญว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่ารู้ข้อมูลก่อน ง่ายกว่ามากจริงๆค่ะ
ครับ ก็สุดท้ายนะครับคุณหมอเมื่อกี้ทั้งสองท่านได้ฝากแล้วคุณหมอที่อยู่กับตัวเลขด้วยนะครับอยู่กับผู้ป่วยด้วยนะครับฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงครับว่าอยากจะให้เชิญชวนนะครับให้มาร่วมกันบริจาคดวงตานะครับเรียนเชิญเลย
ค่ะก็ขอเนื่องจากว่าเป็นหมอเปลี่ยนกระจกตาเห็นทั้งสองฝ่ายค่ะเห็นทั้งผู้รับเห็นทั้งผู้ให้ ผู้รอรับมีเยอะมากมายค่ะผู้ให้มีน้อยมากเลยค่ะไม่เพียงพอค่ะแล้วก็อย่างที่แจ้งว่าแบบ6ชั่วโมงมันน้อยมากในการให้ข้อมูลค่ะเพราะฉะนั้นการที่แบบเพิ่มความรับรู้ให้กับคนไทยว่ามันมีการบริจาคดวงตาแล้วก็การที่แบบค่อยๆสลายความเชื่อต่างๆนะคะเหมือนว่าน่า จะเป็นตัวที่สามารถช่วยในเรื่องนี้ได้มากซึ่งก็ขออนุญาตฝากทุกๆท่านในที่นี้ด้วยค่ะ
นี่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ร่วมเสวนาทั้ง3ท่านและเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ร่วมบริจาคดวงตาได้ที่ เว็บไซต์ iorgandonate.redcross.or.th หรือแอปพลิเคชันบริจาคดวงตาอวัยวะ